เงินช่วยอ้อยสด 120 บาท ขั้นตอนถึงไหนแล้ว เงินออกวันไหน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ bao chon ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในการติดตาม Subscribe คือกำลังใจดีๆ นะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ เราก็มาตามต่อถึงเรื่องเงินช่วยเหลืออ้อยสด 120 บาทต่อตันอ้อย ประจำฤดูกาลผลิตปี 2563/64 ที่ทาง สอน. ขอจากคณะรัฐมนตรีที่ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยนะครับ ว่าขั้นตอนไปถึงไหนนะครับ ตามเดดไลน์นะครับ ตามเดดไลน์ที่ สอน. กำหนดให้นะครับ ทางโรงงานหรือ สบน. ประจำโรงงานน้ำตาลนะครับ ส่งนะครับ ต้องส่งไฟล์นะครับ ส่งไฟล์เข้าสู่ สบน. ส่วนกลางนะครับ ในวันที่ 19 นะครับ ว่าให้ส่งไฟล์เข้าไปนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ จะได้ดำเนินการรวดเร็ว เงินจะได้ถึงมือพี่น้องเกษตรกร พี่น้องชาวไร่อ้อยอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถึงวันนี้นะครับ ไฟล์ก็ยังไม่เข้าถึง สอน. นะครับ ยังไม่ถึง สบน. ส่วนกลางนะครับ ยังติดขัดอยู่ที่ สบน. ประจำโรงงานน้ำตาลนะครับ แต่ก็ยังไม่มากนักนะครับ ยังไม่มากในแต่ละโรงงานน้ำตาลนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกันเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะมีบางโรงงานน้ำตาลนะครับ ที่ยังล่าช้าอยู่นะครับ ดังนั้นไฟล์จึงยังไม่เข้านะครับ ไฟล์ข้อมูลยังไม่เข้าส่วนกลางนะครับ ท่านผู้ชม ก็น่าจะเป็นในวันจันทร์นะครับ ในวันจันทร์ที่ 24 นี้นะครับ ก็น่าจะได้เข้านะครับ เพราะว่าการตรวจสอบทำเอกสารใหม่นะครับ ทาง สบน. นะครับ ก็ผิดพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นเงินช่วยเหลือเฉพาะอ้อยสดนะครับ ไม่ใช่เงินปัจจัยการผลิตเหมือนปีที่ผ่านมาที่จะไปรวมกันนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมานั้นเงินปัจจัยการผลิตกับเงินอ้อยสดนั้นรวมอยู่ในไฟล์ข้อมูลเดียวกันนะครับ แต่ในปีนี้นะครับ ในปีนี้มีเฉพาะอ้อยสดนะครับ จึงต้องไปแก้นะครับ ต้องแก้ที่ไฟล์นะครับ แก้ที่หัวกระดาษนะครับ ที่พี่น้องส่งเรียบร้อยนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็ส่งข้อมูลเอกสารต่างๆ เรียบร้อยให้กับโรงงาน โรงงานตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ โรงงานก็ตรวจสอบเรื่องอ้อยสดของพี่น้อง อ้อยสดคุณภาพดีนะครับ อ้อยสดที่ไม่ปนเปื้อนนะครับ ก็จะถูกส่งเข้าไปนะครับ ทาง สอน. นะครับ ท่านผู้ชม ข้อมูลพี่น้องก็ต้องดูข้อมูลตัวเองให้ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่ตกหล่น ถ้าหากตกหล่นในปีนี้นะครับ ตกหล่นในปีนี้ก็คาดว่าจะไม่มีเงินให้นะครับ พี่น้องจะไม่ได้นะครับ ถ้าหากตกหล่นเกษตรกรท่านไหนตกหล่นนะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับ ระหว่างอ้อยของเรานะครับ ถ้าหากรถเที่ยวไหนนะครับที่ถูกหักนะครับ ถูกหักเงินถึงจะเป็นอ้อยสด แต่ว่าถูกหักเงินท่านก็จะไม่ได้นำไปรวบรวมเป็นค่าอ้อยสด 120 บาทนะครับ พี่น้องนะครับ สำหรับอ้อยสดที่ปนเปื้อนนะครับ อ้อยสดไม่สะอาดนะครับ ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในตรงนี้ ถึงแม้จะเป็นอ้อยสดนะครับ ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับขั้นตอนนะครับ ก็เมื่อไปถึงสบน. ส่วนกลางนะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ก็จะส่งคืนมาให้พี่น้องเซ็นนะครับ เซ็นรับแล้วทาง ธ.ก.ส. นะครับ บอร์ด ธ.ก.ส. ก็จะประชุมนะครับ สอนอก็ประชุม บอร์ด ธ.ก.ส. ก็ประชุมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ประชุมเสร็จนะครับ พี่น้องก็จะได้รับเงินในช่วงเดือนหน้านะครับ ช่วงเดือนหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็จะได้รับเงินนะครับ ในช่วงนี้ขั้นตอนก็ยังไม่ถึงส่วนกลางนะครับ ยังอยู่ที่สบน. ประจำโรงงานนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็คงจะเป็นวันนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะเป็นวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมและพี่น้องก็สอบถามมากันเยอะนะครับ ว่าจะได้วันไหนนะครับ เงิน 120 บาทนั้นจะได้วันไหนนะครับ ก็เป็นเดือนหน้านะครับ เดือนหน้านะครับ เดือนหน้านี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเงิน 120 บาทของพี่น้องนะครับ และยังมีพี่น้องถามมาว่าจะได้เงินตามไหม เมื่อได้เงิน 120 บาทแล้วได้เหมือนเดิมนะครับ เงินตามก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่น่าจะได้ที่ประมาณ 50 บาทนะครับ อย่างไรก็ตามก็รอดูผลการดำเนินการนะครับ รอดูผลกำไร ผลที่ได้จากการขายน้ำตาลในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ อาจจะมากกว่า 50 บาทก็เป็นได้นะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ